ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบระบบป้องกัน Power Amp KS Audio รุ่น D3000 ซึ่งใช้ Switching DSV Full Bridge 3000 นะครับของค่าย DigiClass มาลองทดสอบกันดูครับเริ่มต้นจาก ตั้งแต่เปิดเครื่องเลยนะครับ วอลลุ่มเราหมุน ไว้ที่ประมาณเที่ยงๆนะครับสัญญาณก็ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่า ทีมงานมาเปิดเครื่องโดยที่ไม่ได้สังเกต volume นะครับว่า volume ถูก บิดเอาไว้แล้ว เปิดเครื่องมาเลยสัญญาณก็ปล่อยมาแล้วนะครับถ้าโดยปกติเครื่องก็พัง power ลำโพงก็ ขาดนะครับ แต่ด้วยระบบ Soft Turn On Volume Gain Control ที่ติดตั้งอยู่ใน Power KS รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับก็จะช่วย ลดปัญหาเหล่านี้ได้ นะครับลองดูกันครับ ครับเสียงจะค่อยๆดังขึ้นทีละนิดนะครับ
บางนา ที่เคยสัญญาว่าจะรัก จนตาย ลืม ง่ายๆใจหญิงกับชายใครลืมง่ายกว่ากัน
ครับทีนี้ลองมาดูว่าถ้าไฟดับแล้วไฟมา
กันเพียง 3 วัน โบราณว่านั้น ที่
ครับลองสังเกตดูครับ
จะมีอันตราย ขอ ที่ความรักของพี่ ไม่มี ความหมาย ถึงพี่จน
ครับระบบต่อไปเป็น
ก็รักหน้ามัน
กันสายลำโพงช็อตนะครับ
นั้นด้วย
จะลองดูนะครับ
หัวใจ ขอ อยู่อย่างชาย ที่ไร้ดวงใจ
ครับสายลำโพงถูกต่อไว้เรียบร้อยนะครับ
ไร้ คำเม ตตา
เดี๋ยวลองจับสายลำโพงช็อตดู ครับ ข้างที่ถูกช็อตก็ตัดนะครับ อีกข้างที่ปกติก็ทำงานต่อไปนะครับเดี๋ยวลองลด volume อีกข้างหนึ่งดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ดูข้างนี้นะครับ ก็ตัดนะครับ สมมติว่าช็อตค้างครับ นะครับเรียบร้อยนะครับ พอปล่อยก็มานะครับ
ความรักของพี่ ไม่มี ความหมาย ถึง
นะครับต่อไปเป็นการ oscillate นะครับ เวลาไมค์หอนที่ความถี่สูง
นั้นด้วย
เปิดไมค์ให้เรียบร้อยแล้วก็ ลองเร่งไมค์ นะครับ ให้ไมค์มันหอนนะครับ
ที่ไร้ดวงใจ ไร้คนเมตตา
ลองเร่งไมค์ดูนะครับ เช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า นี้ปรับไว้เรียบร้อยนะครับ สมมติว่าโฆษก เราปรับไว้ให้พอแล้วนะครับ อยู่ๆเดินถือไมค์ไปหน้าตู้ นะครับ ก็ไมค์ก็จะหอนนะครับลองดูนะครับ ครับ ตัดแล้วนะครับ ทำไมหอนก็ตัด สักพักมันก็มาใหม่นะครับ อีกรอบนะครับ ครับ เช็ค ครับเรา ยังพอมีเวลาแก้ไขนะครับไม่ถึงกับดอกเสียงแหลมขาด นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ